สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานเช่นเคยครับผม สำหรับมื้อนี้วันนี้พ่อใหญ่ตุ่ยก็ได้นำเอานี่ครับผม เป็นเมนูขาหมูพี่น้องครับผม ขาหมูที่พ่อใหญ่ตุ่ยได้ทำการเลาะมาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องครับผม เป็นหนังขาหมูของเขานี่ครับผม ก็สิมีติดมันติดเอ็นหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องครับผม ก็สิเอามาลาบมื้อนี้ครับผม เสนอเมนูลาบเด้อพี่น้องครับผม มาเบิ่งเครื่องเด้อครับผม ก่อนอื่นก็มีพริกป่น แล้วก็มีข้าวคั่วครับผม แล้วก็ตามมาด้วยรสดีครับผม แล้วก็ชูรส แล้วน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำมะนาวเด้อพี่น้องครับผม แล้วก็มีทั้งน้ำมะนาวสด น้ำหน่วยสดครับผม แล้วก็มีหอมพี่น้องครับผม หอมที่พ่อใหญ่ตุ่ยได้หั่นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีใบมะกรูดหอม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยครับผม ป่นหั่นเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องครับผม พร้อมด้วยลูกโดด มาพี่น้อง มาที่นี่เฮามาลงมือกันพี่น้องครับผม ก่อนอื่นพ่อใหญ่ตุ่ยสิทำการหั่นก่อนเด้อพี่น้องครับผม เฮาสิได้มาหั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นๆ ก่อนเด้อ ครับผม หั่นเป็นชิ้นๆ กะว่าเป็นพอดีคำเด้อพี่น้องครับผม หั่นเป็นชิ้นๆ พอดีคำครับผม เฮาจั่งสิมาลาบอีกเทื่อหนึ่งทีหลังเนาะพี่น้องครับผม หั่นเรียบร้อยก่อน นี่ครับผม หั่นไปประมาณชิ้นประมาณนี้เด้อพี่น้องครับผม เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยขอโตหั่นเรียบร้อยก่อนเด้อพี่น้องครับผม เฮาจั่งมาเบิ่งอีกตอนเฮามาคลุกเคล้าใส่เครื่องใส่หยังเนาะพี่น้องครับผม โอเคครับผม พี่น้องครับผม หลังจากพ่อใหญ่ตุ่ยได้หั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องครับผม อันนี้พ่อใหญ่ตุ่ยต้มก่อนนี่พี่น้องครับผม ต้มเรียบร้อยแล้วเด้อ จั่งเอามาหั่นมานั่นครับผม ก็สิหน้าตาประมาณนี้เด้อพี่น้องครับผม บัดที่นี้เฮาสิมาทำการปรุงเครื่องเลยเด้อพี่น้องครับผม ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ก่อนประมาณนี้ครับผม แล้วก็ตามไปด้วยพริกป่นครับผม พริกป่นประมาณนี้เด้อพี่น้องครับผม เอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวบอกพริกป่นพ่อใหญ่ตุ่ยคั่วเองครับผม เดี๋ยวเขาสิเผ็ดแฮงเนาะ ข้าวคั่วแล้วรสดีครับผม รสดีหน่อยหนึ่งพี่น้อง ย่านเค็มครับผม เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวจะได้ทำการซิมทีหลังครับผม แล้วก็ตามไปด้วยชูรสครับผม ชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องครับผม แล้วก็น้ำปลาหน่อยนึง โอเค น้ำปลาแล้วตามไปด้วยน้ำมะนาว น้ำมะนาวคั้นหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าใส่หลายบ่ได้ เดี๋ยวเขาจะเปรี้ยวแฮง พ่อใหญ่ตุ้ยสิได้ใส่บักนาวอันที่ว่าเป็นหน่วยๆ คั้นอันสดอีกอยู่พี่น้องครับผม โอเค ทีนี้เฮาสิได้มาเอาบักนาวหน่วยเด้อพี่น้องครับ บักนาวหน่วยสดๆ นี่ ปาดใส่อีกเพื่อแต่งกลิ่นของเขา แล้วก็เขาก็สิได้มีกลิ่นหอมขึ้นเนาะพี่น้องครับผม บีบเลย เพราะว่าหนังหมูอันนี้นี่สิบ่มันนี่พี่น้องครับผม บ่มันหลาย เพราะว่าเป็นหนังหมูที่ว่าใส่เป็นหนังขาครับ เฮามาเลาะเอาครับผม หนังขาหมูมาเลาะเอา มันบ่หลาย เวลาเฮากินนี่ เฮาสิยำกึบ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 ครับผม เคี้ยวกึบกึบนึบนึบดี บาดนี้ก็เทิงเฮ็ด อันนี้พ่อใหญ่ตุ้ยเฮ็ดขายพี่น้องครับผม กินนำขายนำเด้นี่พี่น้องครับผม ขายดีๆ เด้ เอาไปขายตลาดนัดครับผม ซุมื้อครับผม ขายดีมาก โอ้โห บีบบักนาวใส่แล้วนี่หอมหอมพี่น้องครับผม โอเค บัดนี้เฮาก็สิทำการคนนี่บัดนี้ ทำกินทำขายครับผม หรือว่าพี่น้องลองไปซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับผม เป็นหนังขาของเขานี่ เขาสิมีรสชาติแบบที่ว่ายำกรึบๆ นึบๆ ดี บ่มันหลายครับผม เฮ็ดกินเฮ็ดทานในครัวเรือนเฮาได้อย่างเป็นอย่างดีครับผม กับแกล้มหรือสิบ่ว่าเป็นนั่นกับข้าวได้หมดครับผม โอเคพี่น้องครับผม เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ้ยทำการซิมเบิ่งจักหน่อยก่อน นู่นนั่นพอดีบ่ อื้อหือ แซ่บเลยพี่น้องครับผม เติมน้ำปลาหน่อยหนึ่ง น้ำปลาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามมาด้วยครับผม หอมนานาชนิดที่เฮาหว่านมาแล้วครับผม หั่นนั่นหว่านลงไปเลย
มันหลายก็อย่าใส่เบิด
โอเค เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องครับผม บ่ใส่หมดดอก มันหลายโพดครับผม หั่นเรียบร้อยครับผม ทั้งใบมะกรูด ต้นหอม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยครับผม รวมๆ อื้อหือ หอม หอมกุ้มเลยพี่น้องครับผม โอเคพี่น้องครับผม บาดนี้พ่อใหญ่ตุ้ยก็สิได้ทำการเอาไปไห่ใส่ถุงหรือว่าเอาไปกินนี่พี่น้อง บาดนี้เนี่ย โอเคครับผม แต่งหน้าเด้อพี่น้องครับผม โอเค แต่งหน้าด้วยพริกเม็ดครับผม โอเคครับผม พี่น้องครับผม สำหรับเมนูลาบหนังหมูครับผม ลาบหนังหมูก็สิเป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วเด้อพี่น้องครับผม เสร็จสิ้นแล้ว เป็นเมนูนี้ครับผม เมนูนี้สำหรับเฮาสิเฮ็ดกินเฮ็ดขาย หรือว่าเป็นกับแกล้มได้ดีเด้อพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ตุ่ยกะบ่มีหยังอีกแล้วครับผม กะสิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเนาะพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้กะสิมีส่ำนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องครับผม สวัสดีครับ